รู้ไหมครับว่าทำไมย่านอารีถึงกลายเป็นทำเลที่ดินแตะ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทต่อตารางวาได้ มันไม่ใช่แค่เพราะรถไฟฟ้า แต่มันมาจากรากฐานของอำนาจที่ฝังอยู่ในย่านนี้ ย้อนกลับไปปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ภาครัฐเริ่มตัดถนนพหลโยธินเพื่อเชื่อมกรุงเทพไปดอนเมือง จอมพลปพิบูลสงครามก็ย้ายหน่วยงานราชการที่สำคัญมาตั้งกันที่แถวนี้ ทั้งกระทรวงการคลังกรมประชาสัมพันธ์กรมโยธาพร้อมที่พักของข้าราชการบ้านยุคนั้นไม่ใช่ทาวน์โฮมหรือคอนโด แต่คือคฤหาสน์บนที่ดินเป็นไร่และเจ้าของหลายคนก็ยังไม่ยอมขายจนปัจจุบันทุกวันนี้ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวเปิด อารีก็กลายเป็นย่านทองคำในทันที ตึกหรูอย่าง Pearl Bangkok ของพฤกษาโผล่ขึ้นกลางถนน เอส ซี Tower ของ เอส ซี Asset ก็เปิดตรง บี ที เอส คาเฟ่และบาร์ร้านดังก็ยังอยู่ จนตอนนี้ขนาดราคาคอนโดนะครับเฉลี่ยก็พุ่งแตะถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทต่อตารางเมตร และเหตุผลที่ราคาขึ้นเรื่อยๆ ก็เพราะว่า หนึ่ง คือที่ดินแปลงใหญ่หลายแปลงไม่มีใครยอมขาย สอง คือ demand กลุ่มคนที่มีฐานะก็ยังแห่กันเข้ามาอยู่ และ สาม เลยโครงการใหม่ที่เปิดได้ทีละไม่กี่ยูนิตขายแล้วก็หมดในทันที และนั่นคือเหตุผลครับว่าทำไมวันนี้แค่มีโอกาสได้อยู่ในอารีก็แทบจะเป็น rare item แล้วครับ และถ้าคุณกำลังมองหาบ้านระดับ Ultra Luxury ในย่านอารีที่ไม่ได้อยู่แค่ติด แต่อยู่กลางย่านอารีจริงๆ ผมขอแนะนำโครงการนี้ครับ V อารีโดย Proud Real Estate ซึ่งโครงการตรงนี้ตั้งอยู่ในซอยอารีสาม ซอยเดียวกับบ้านข้าราชการระดับสูงในอดีต ซึ่งยังคงความเงียบสงบและความเป็นทำเลทองที่หายากสุดๆ V อารีเป็นบ้านเดี่ยว สามจุดห้า ชั้น พร้อมสระน้ำส่วนตัวทุกหลัง มีเพียงแค่ หก หลังเท่านั้นครับในโครงการ โดยที่ดินต่อหลังอยู่ที่ ห้าสิบสามถึงห้าสิบหกจุดสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ห้า ห้องนอน หนึ่ง ห้องแม่บ้าน สาม ที่จอดรถ และสระว่ายน้ำส่วนตัว ไฮไลท์คือฟังก์ชัน Signature Penthouse ที่ให้คุณปรับแต่งแปลนบ้านได้เองตามสไตล์ ในราคาเริ่มต้นเพียง แปดสิบเก้า ล้านบาท และตอนนี้เหลือเพียงแค่ สอง ยูนิตสุดท้ายเท่านั้น เหมาะสำหรับคนที่ต้องการบ้านหรูใจกลางเมืองจริงๆ ที่ไม่มีใครเหมือน เพราะนี่ไม่ใช่แค่บ้าน แต่มันคือ rare item กลางอารีที่ทั้งอยู่ได้ และขึ้นมูลค่าไปพร้อมกับย่านนี้ครับ สนใจข้อมูลโครงการ V อารีหรืออยากเข้าชมตัวบ้านจริง ทักผมมาได้เลยครับ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยในย่านอารี